จากรถอุบัติเหตุข้างในนะพอหลังจากนั้นก็จะมาจุดคัดกรองนะตอนจุดคัดกรองเราการมึนเมาหรือว่า มีของผิดกฎหมายอย่างอื่นนะครับก็ให้เชิญเข้ามาด้านใน จุดตรวจค้นนะจุดตรวจค้นตรงนี้ก็จะมีสองคนนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น
เข้าร่องเลย ท้ายเมืองอ่ะ มันทรายอ่ะ เก้า เป่าไอ้กล้องตัวนี้ต้องเห็น ถ้าเขานั่งเนี่ยปุ๊บเนี่ยตอนเราให้เขาเป่าเนี่ยต้องเห็นเห็นหน้าเขา แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวเป่าเนี่ย ไม่ให้เขาเป่าอย่างนี้ไหม เป่าเสร็จ ต้องเอาตัวเนี้ยมาส่องกล้องอย่างนี้ เข้าไหมเขาเห็นเลย เขาเป่าอย่างนี้แล้วก็เอานี่มาอย่างนี้ นะ มันจะได้ไม่มีปัญหา โทรศัพท์ไปไล่เนี่ยเนาะ จะได้ไม่มีปัญหาในการโต้แย้งกัน เดี๋ยวที่เป่า เบอร์โทรศัพท์เวลาเขาไปเจอด่านหน้าเขาไม่ต้องไปเป่าเขาอีกถามเป่าเขาพิการเขาก็ร้องมาตายนะครับ เบอร์ต่อไปเบอร์อะไร เวลาเราอยู่ตรงเนี้ยเวลาเราคุยกัน เราต้องคิดสันนิษฐานว่าคนนั่งอยู่ในรถอ่ะอยู่ระดับไหนอยู่ตรงไหนนะต้องลองไปดูต้องลองไปตั้งดูเราตั้งไอ้กล้อง ไอ้กล้องตัวเนี้ย ลงนั่งอยู่ ตอนนี้นะ
เอารถไฟ มา รถมา มอไซค์พี่แบงค์อ่ะ
ครับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ ตอบ สอง ไปสามอ่ะไปสิบตัว บ้านเกิด กล้องอยู่ไหน ไหนบ้าง กล้องยิงมาให้เห็นหน้าคนเขาเป่าเสร็จเห็นตัวเลข ตอนเขาเป่าเนี่ยต้องให้มีกล้องจับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาตัวเนี้ยสมมติกล้องตั้งอยู่ตรงนี้ต้องเอามาให้เอาให้เอาตัวเลขวิ่งมาหากล้อง
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่ะ
ขณะนี้รักษาการแทนผู้การชลบุรีนะครับได้ลงพื้นที่
พอ สมมติว่าตัวนี้เป็นกล้อง นี่ไปดูใบผลตรวจ ใบออกใบการออกใบตรวจที่ไหน อมรเทพคุณต้องเอาเบอร์คุณใส่ เขียนเบอร์ ถ้าเขาไปเจอด่านต่อไป เวลาไม้สองเรียกรถเนี่ยเปิดกระจกถ้าเราจะไม่ให้มีการคอร์รัปชันหรือทุจริตกล้องตัวนี้ต้องขึ้นตรงนี้ ครับ ได้ยิงมาบันทึกที่นี่
ครับวันนี้ ได้มากับ ท่านพลตำรวจโททิติแสงสว่างครับผู้บัญชาการ นะครับซึ่งมารักษาราชการ ผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มาตรวจในพื้นที่ของ การตั้งตั้งจุดตรวจนะครับซึ่งชาวบ้าน จะเรียกว่าด่านตรวจแต่จริงๆเรียกถูกต้องคือเรียกคือการตั้งจุดตรวจนะครับ วันนี้เราได้มาตรวจตั้งแต่ ศรีราชานะครับศรีราชาโรงพักสภ.ศรีราชาแล้วก็ มาแหลมฉบังนะครับแล้วก็บางละมุงแล้วก็พัทยาตรงนี้นะครับ พัทยาเนี่ยเป็นโรงพักขนาดใหญ่นะครับโรงพักขนาดใหญ่ซึ่งมีการตั้งจุดตรวจนะครับเป็นห้าโซนนะครับตั้งแต่ จุดตรวจโซนที่หนึ่งตั้งแต่ ที่ เป็นจุดจัดระเบียบรถนะครับโซนที่สองก็จะเป็นจุดคัดคัดกรองรถเข้ามาตรวจนะครับจุดที่สามโซนที่สามก็จะเป็น กับโซนที่สี่โซนที่สามก็จะเป็นจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับ โซนโซนที่สามจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์โซนที่สี่จะเป็น จุดบันทึกข้อมูลและการบันทึกจับกุมนะครับส่วนโซนที่ห้าถัดไปข้างหลังนี่จะเป็น โซนควบคุมสกัดกั้นการหลบหนีแล้วก็โซนที่ควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับที่ว่า จะนำส่งพนักงานสอบสวนครับในในส่วนของการตั้งจุดตรวจนะครับเราจะมีเอ่อเราได้ทำ checkpoint นะครับในการตั้ง นะครับแต่ละจุดต้องมีอุปกรณ์ครบถ้วนทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งคือโดยเน้นความโปร่งใสนะครับในในในส่วนของกล้องวงจรปิดนะครับของในส่วนพัทยานี่กำลังปรับมุมกล้องนะครับ แล้วก็ มีการ ลิงก์จาก กล้อง body camera นะครับซึ่งจะต้อง เอ่ออยู่ที่ตัวเจ้าหน้าที่ทุกนายนะครับเพื่อเพื่อตรวจสอบนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเรียกรับเงินผลประโยชน์จากการ ตั้งจุดด่านจุดตรวจหรือไม่นะครับอันนี้ก็มาตรวจนะครับซึ่งในจังหวัดชลบุรีเราก็จะเป็นทำมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับตามคำสั่งของท่านผบตรนะครับ นะครับแล้วก็ท่านรักษาการนะครับตอนนี้ก็ทุกจุดตรวจนะครับโปร่งใสนะครับ ประชาชนสามารถตรวจสอบได้โดยที่เราจะต้องมีผู้สังเกตการณ์นะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่ง มาสังเกตการณ์นะครับประจำจุดตรวจนี้นะครับก็จะใช้เป็นกตตลหรือเป็นนักข่าวก็ได้นะครับ หรือพวกที่อยากจะมาตรวจ ด่านนะครับก็เชิญมาแล้วครับสวมเสื้อ เสื้อผู้สังเกตการณ์และไลฟ์สดได้เลยครับสามารถตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ครับ
อยากฝากอะไรถึงประชาชนในช่วงวันหยุดยาวแล้วก็ช่วงที่มีแพร่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า บ้างครับ
ครับก็คงต้องฝาก ถึงประชาชนนะครับในในเรื่องของการขับตอนนี้นะครับในเรื่องของการขับรถเร็วการดื่มสุรานะครับเพราะว่า เอ่อมันเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะครับทั้งหลายนะครับก็ก็ก็อยาก ฝากถึงการ ดื่มและการขับรถเร็วนะครับ เพราะเพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ต้องตั้งจุดตรวจอยู่ทุกทั่วประเทศกันนะครับก็ฝากให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ